สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอาจารย์แบงค์นะครับจากช่อง YouTube เดิมเนาะช่องตามผมลงทุนเนาะตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเข้าสู่ศักราชใหม่เราเปลี่ยนชื่อเป็นช่อง Idea Trading เพื่อเป็นการวางไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำหุ้นแล้วก็ ที เอฟ เอ็กซ์ เนาะส่วนตัวก็ แยกออกมาทำเป็นช่อง Idea Trading เนาะตอนนี้เนาะส่วนใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ คนเปิดพอร์ตเนาะสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้ามาตามตามข้างล่างตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนาะคลิกเข้าไปอ่าแล้วก็เราจะมี อ่าข้างล่างตรงนี้เนาะเป็น อ่า ลิงก์เนาะให้เปิดเปิดเปิดพอร์ตกับทาง XM เนาะอ่าก็จะมีกดคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เนาะก็คือคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้นี่คลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรเข้าไปเนี่ยก็คือเปิดพอร์ตจากตรงนี้ได้เลยเออนี่ปึ๊บอ่านี่ ใส่รหัสผ่านนี่ป้อนป้อนรหัสพันธมิตรก็คือใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็เปิดพอร์ตเข้ามาได้อ่าส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วอ่าใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็จะขออยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็ทักไลน์ผมส่วนตัวเข้ามาได้เลยเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานเขาอ่าเช็คอ่าเลขพอร์ตเนาะก็คือ B A E W A N G B A N K อ่ะทักไลน์ผมมาแล้วแล้วก็แจ้งเลขพอร์ตเข้ามาเนาะผมจะให้ทางทีมงานเขา ตรวจสอบเงื่อนไขอะไรแล้วก็จะแจ้งเงื่อนไขอะไรทั้งหมดให้เนาะว่าอย่างน้อยอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยอย่างน้อยเดือนนึงเนี่ยให้มีออเดอร์แค่หนึ่งออเดอร์ก็พอแล้วนะเพราะว่าเราจะเป็นสังคมการเทรดในการวางแผนไอเดียกันไม่ไม่ไม่เป็นอ่าเขาเรียก อ่าจะไม่ได้เป็นสัญญาณเนาะว่าเฮ้ยต้องซื้อต้องขายอะไรแบบนี้ไม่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 จำเป็นเนาะแต่จะเป็นการวางไอเดียว่าเฮ้ยเราจะเล่นไปในฝั่งทางไหนเพื่อให้เป็นไปตามแนวโน้มที่อ่าตลาดเขาเป็นอยู่ณตอนปัจจุบันหน้าหน้างานเนาะแล้วก็เราจะมีการแจ้งเตือนเป็นระยะระยะเนาะว่าเฮ้ยราคาถึงแนวต้านราคาถึงแนวรับแล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับคนที่ อยู่ในไลน์กลุ่มเนาะก็มันจะมีแผนให้สองรอบเนาะก็คือรอบกลางวันกับรอบเย็นอ่ะมีจากแผนรอบกลางวันก็คือผมส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เนาะส่วนในช่อง YouTube เนี่ยจะเป็นแผนที่ delay นะเป็นแผนที่ delay ส่วนแผนรอบเย็นก็คือจะเป็นการประชุมแผนกับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มนักเรียนกับคนที่เปิดพอร์ตกลุ่มนักเรียนพอเราประชุมไลฟ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไลฟ์กันทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะในกลุ่มนักเรียนอ่ะแล้วก็เราจะใช้อ่าคลิปที่บันทึกจากกลุ่มไลน์นี่แหละส่งเข้าไปในกลุ่มคนเปิดพอร์ตอีกทีหนึ่งในช่วงเย็นของแต่ละวันเนาะโอเคใครสนใจเข้ามาก็สามารถทำตามเงื่อนไขเข้ามาแล้วก็ทักไลน์ผมมาได้เนาะอ่ะแล้วเจอกันนะครับขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับกลางวันวันนี้เนาะวันนี้ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคมตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเนาะโอ้โหวันนี้ แน่ทีเฟก โอ้โห สุดสุดเลย เกือบยี่สิบจุด ทีเฟกนะวิ่งขึ้นไปส่วนทางโลกอีกแล้วดูดิโอ้โหเนี่ย อ่าอย่างนิเกอินี่ติดลบนะเออห่างเสงนี่ก็แดงอ่อนๆนะแต่บ้านเราบวกไป จะยี่สิบจุดแล้วนะตัวเซ็ตนะแล้วตัวเฟกเนี่ยบวกไปสิบห้าจุดตอนนี้คือ peak peak ใน peak ไปแล้วอ่ะแล้วแล้วดาวฟิลดาวดาวฟิลเองอ่า ยู เอส ร้อยเองก็แดงนะเมื่อเทียบกับ เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานคือฝั่งอเมริกาเขาปิดเนาะ กลายเป็นว่าโอ้โหวันนี้วิ่งจาก low ไป high นะเนี่ยจาก low คือเปิดราคาต่ำสุดที่ แปดห้าศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนตัวได้ได้ออกตั้งตั้งปิดไว้ตอน เอ ที โอ ไม่ใช่ เอ ที โอ สิตั้งปิดไว้ที่ แปดห้าศูนย์จุดสาม ไปครึ่งหนึ่ง แน่แล้วแต่ว่าได้ได้ในราคาเปิดเนาะก็คือปิดได้ราคาเปิดแล้วสุดท้ายก็ยิงขึ้นไปแต่ว่ามีมี short มาเพิ่มตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะตอนนี้คือดอยอยู่ <laughs> โอ้โหคือไม่คิดว่ามันจะเล่นกันขนาดนี้นะแล้วมีเป้าหมายสุดท้ายแล้วนะตอนนี้นะ แปดหกเก้าจุดสาม เผลอๆนะน่าจะมาถึงนี้ตรงนี้แหละแล้วที่สำคัญเซ็ตก็วิ่งขึ้นมาแตะ หนึ่งพันสามร้อย เรียบร้อยนะตอนนี้นะก็ยัง โอ้โหอยู่ที่ว่าจะไปได้ต่อหรือเปล่านะก็ ขอขอย่อพักตัวให้ออกของบ้างเหอะ <laughs> ตอนนี้ได้โดโหโดนโดนหนักเลยตอนนี้นะทีนี้อ่ะไปดู ในส่วนของตัว ทองคำเมื่อวานเนาะทองคำเมื่อวานเนื่องจากว่าตลาดปิดวันมาร์ตินลูเทอร์คิงเนาะมันก็เลยอ่าเล่นเล่นกัน ในกรอบแคบๆมากๆโดยที่ราคาเปิดมาจาก low ตรงนี้เนาะฟึบแล้วก็ยิงขึ้นไปแล้วสุดท้ายก็ sideway ทั้งวันเลยเนี่ย sideway ทั้งวันในกรอบโซนนี้เนาะเฮ้ยราคาไปถึงแล้วทีเฟกนะ ขึ้นไปถึงเป้าแล้วนะที่ แปดหกเก้าจุดสาม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด หัวเบรกชุดนี้ เฮ้ยมันควรมันควรจะเทได้แล้วนะ <laughs> ควรจะเทได้แล้วนะเออตรงนี้นะ อ่า ตัวทองคำเมื่อวานเนาะก็รอบรอบกลางวันก็คือเล่นกันในกรอบโซนนี้เนาะไม่หลุดไม่ไม่หลุด สี่หกหกหนึ่ง ก็ sideway กันไม่ยอมไม่ยอมไปไหนเลยแหละอยู่ในโซนตรงนี้แหละที่สำคัญอ่ะส่วนแผนรอบเย็นเมื่อวานก็คือพอไม่หยุดเสร็จก็เรามองว่ามันจะขึ้นต่อไปหา target ถัดไปคือตอนนี้เนี่ยมองขึ้นต่อไปหา target โซนบนนะ สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์เก้า จะเป็นเป้าหมายถัดไปซึ่งมองเป็นเป้าหมายของ wave ห้านะ wave ห้าย่อยของสามเดี๋ยวมาดู วันนี้แหละว่าเอ้ยมันจะไปไหนต่อส่วนตัวคือตอนเช้าเนี่ยตอนที่ว่าตอนแปดโมงเนาะก็แจ้งไปแล้วว่าเฮ้ยมันมีสัญญาณของการลงมาจิ้ม oversold ของภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมงเพราะนั้นมีลุ้นขึ้นต่อ มีลุ้นขึ้นต่อไปหาไปหา new high ของวันนี้นะข่าววันนี้ไปดูข่าววันนี้นิดนึงอ่าเริ่มย่อแล้ว อ่าทีเฟกเริ่มแล้วโอ้โห โหดมากๆวันนี้ยอมเลยนะยอมจริง เมอร์ volume นั่งมาจากไหนนะเอาตังค์จากไหนมาก่อน ตัวทองคำวันนี้ข่าวสามดาวข่าวสามดาวไม่มีนะ ข่าวสามดาวไม่มีนะโน่นแล้วก็หลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนก็ไม่มีข่าวสำคัญเช่นเดียวกันส่วนวันพรุ่งนี้ข่าวสามดาวจะเป็นอ้าวพี่ทรัมป์จะออกมาพูดนะ พี่ทรัมป์จะขึ้นโพเดียมตอนสองทุ่มครึ่งเออน่าจะเดือดอยู่ น่าจะเดือดอยู่ทีนี้อ่ะมาดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลยไปดูในส่วนของ ไปดูในภาพของ ภาพใหญ่ก่อนไปดูในภาพใหญ่ก่อนของตัวตัวทองคำเนาะไปดูในภาพของ time frame week ซึ่งตอนนี้เนี่ย week week เนี่ยก็คือกำลังอยู่ใน all time high อยู่นะก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยเปิดมาจาก low เมื่อวานแล้วก็ยิงขึ้นไปรวดเดียวแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเหรียญเนาะเมื่อวานเนาะ อ่าเปิดมาตอนเช้าเมื่อวานภาพของ time frame day เนาะเปิดมาตอนเช้าเมื่อวานจาก low วิ่งไป high เนี่ยประมาณเจ็ดสิบเหรียญพอดีเป๊ะแล้ววันนี้เองก็ ย่อพักฐานเมื่อวานแถวๆโซนบนตรงนี้แล้วแล้วตอนนี้ก็คือมีการจ่อที่จะ break high ขึ้นไปต่อมันมีจุดเข้าก็แค่ตอนเช้านั่นแหละที่แถวๆสักสี่หก สี่หกหกศูนย์ซึ่งเป็นตอนที่มันย่อลง time frame หนึ่งชั่วโมง oversold เนาะ ส่วนอ่า day เนี่ยยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นที่แข็งแรงนะแต่อย่าลืมนะมองแล้วว่าไอ้โซนโซนข้างบนโซนนี้เนี่ยมันมีสัญญาณของ bearish div ทั้งจากสวิงของชุดย่อยตรงนี้แล้วก็จากสวิงของชุดสวิงชุดหลังตรงนี้ซึ่งถ้ามันจะย่อมันสามารถย่อได้แรงๆย่อลึกได้แรงๆของ time frame day ลงมา oversold นะเนื่องจากว่าเขาค้างการย่ออยู่ ส่วนภาพของ time frame สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนี่ยมองว่าไอเดียที่มองไว้เมื่อวานก็คือเรามองว่าเรากำลังอยู่ในการขึ้นของขาห้าเนาะนะอยู่ในการขึ้นของขาห้าโดยที่มุมมองคือเรามองว่าที่ขึ้นมาก็คือเป็นขาหนึ่งย่อสองในรูปแบบของ truncate เนาะขึ้นเป็น สาม เอ็กซ์ อ่าย่อสี่ตรงนี้เป็นของเป็นดีกรีของ flat และทั้งหมดก็คือการขึ้นของ wave ห้าแล้วมีการเปิดกระโดด gap up ตรงนี้เป็นคุณสมบัติของ wave สามเนาะมุมมองที่เรามองไว้ก็คือไอเดียมันจะมีเป้าหมายถัดไปของ time frame สี่ชั่วโมงนี่ก็คือตรงนี้ ถัดไปอยู่ที่ประมาณสัก สี่เจ็ดสามสอง นะเป็นเป้าหมายถัดไปของตัวทองคำนะสี่เจ็ดสามสอง มีต้นรอบของสวิงชุดไหนไหมอ่าไม่ไม่น่ามีละแล้วก็ชุดชุดใหญ่ก็คือชุดนี้เป็นสวิงที่เขาเบรกขึ้นมามีแนวต้าน มีแนวต้านย่อยอยู่ที่ประมาณสัก สี่เจ็ดสองสอง เป็นแนวต้านใกล้ที่สุดตอนนี้นะจากการ break swing ชุดนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะคือถ้าเราดูจากในฝั่งเทคนิคอย่างเดียวนะตรงนี้เนี่ยมันมีหัวขาขึ้นตรงนี้นะ นี่มันมีหัวขาขึ้นแล้วขึ้นไปจนสุดซอยถูกไหมพอขึ้นชนสุดซอยนี่นะจากสวิงหัวขาขึ้นต้นรอบนี้นะมันวิ่งขึ้นไปชนสุดซอยแล้วเกิดการย่อจน oversold หนึ่งเที่ยวเนาะ อาร์ เอส ไอ จิ้ม oversold แล้วเกิดการ break out ขึ้นไปตรงนี้ก็คือเกิดหัวขาขึ้นของ time frame สี่ชั่วโมงโดยที่มีเป้าหมายถัดไปของแนวชุดขู่ก็อยู่ที่ สี่เจ็ดสองสอง ตรงนี้นะ สี่เจ็ดสองสอง ซึ่งถ้าไปต่อนู่นเลย ส สี่เก้าเก้าเก้า ห้าพัน น่ะก็อีกยังยังคงจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะก็เราดูเป็นทีทีละขาทีละขาไปทีนี้จากจากภาพระยะสั้นตอนนี้เนี่ยมองว่าเรากำลังอยู่ในคลื่นห้าจุดเริ่มต้นของคลื่นห้าก็คือโซนนี้นี่นะ โซนนี้คือจุดเริ่มต้นของคลื่นห้าเราจะ เช็คดีกรีในภาพของ time frame ย่อย time frame หนึ่งชั่วโมงจากตรงนี้แหละอ่ะไปดูที่หนึ่งชั่วโมง ภาพของหนึ่งชั่วโมงนี้เดี๋ยวไปเร็วๆนะ ภาพของหนึ่งชั่วโมงตอนนี้เนี่ยมันมีตอนช่วงกลางวันอ่านี่จุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะนั้นไอการขึ้นมาชุดนี้ทั้งหมดก็คือการขึ้นของ wave wave ห้าโดยมุมมองเมื่อวานที่เราไล่กันมองว่าไอการขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการขึ้นในรูปแบบของ diagonal เนาะส่วนตัวมองว่ามันน่าจะเป็น diagonal มากกว่าก็คือขึ้นคืออาจจะไม่ใช่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่สาม extension นะคือมองว่าไอ้ที่ขึ้นมาตรงนี้ไอ้นี่คือคือคือขึ้นเป็นขาหนึ่งแล้วเป็นหนึ่ง หนึ่ง extension ผมมองเป็นนี้นะ หนึ่ง เอ็กซ์ ตรงนี้นะ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วย่อเป็น เอ บี ซี ของสองตรงนี้นะ เอ บี ซี จบสองตรงนี้จบสองตรงนี้ปัจจุบันคือการขึ้นของขาสามปัจจุบันคือการขึ้นของขาสามแล้วขาสามก็มองว่าเล่นเป็น impulse เช่นเดียวกันโดยขึ้นไปเลยฮะหนึ่งน้อยสองน้อยสามน้อยสี่น้อยแล้วก็ห้าน้อยเนี่ยในชุดย่อยตรงนี้นะ เพราะนั้นในในม้วนแล้วมีสัญญาณของ hidden ด้วยระหว่างสองระหว่างระหว่างชุดของชุดย่อยตรงนี้เนี่ยมันมันเหมือนมีสัญญาณ hidden เนาะ นี่มีสัญญาณ hidden มีสัญญาณอ่านี่มีสัญญาณ hidden จากสวิงชุดนี้ เนี่ยเพราะนั้นตรงเนี้ยมีโอกาสที่มันจะขึ้น new high สูงมากๆตรงนี้นะมีโอกาสที่มันจะขึ้น new high สูงมากๆนี่ในมุมของเทคนิคเนาะจุดจุด เริ่มต้นของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยอยู่ทางอยู่ทางซ้ายมือชุดนี้ มีเป้าหมายของ time frame หนึ่งชั่วโมงที่เป็นเป้าสุดซอยอยู่ที่ สี่เจ็ดศูนย์สอง นั้นผมจะใช้ สี่เจ็ดศูนย์สอง หรือ สี่เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์เนี่ยเป็นแนวต้านไว้ก่อน อ่าผมมองว่าเป็นแนวต้านและเป็นแนวต้านของ wave สามย่อยตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ ชุดนี่ชุดนี้ชุดที่เป็นหัว bullish divergence ชุดนี้เนาะ อ่านี่ มีเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ สี่เจ็ดสองแปด แต่มองว่า มองว่าสาระสำคัญของมันเนี่ยน่าจะ น่าจะ เราวัดเป็นจุดเริ่มต้นใหม่จากข้างล่างตรงนี้แทนละกันเนื่องจากว่าไอโซนนี้เนี่ยมันมีการลงมาจิ้ม oversold แล้วดีดขึ้นมา overbought แล้วลงมาจิ้มแล้วลงมาจิ้ม oversold ชุดนี้เนาะแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเบรกหัว swing high ตรงนี้ขึ้นไปแล้วแสดงว่าเรามองเป็นหัวขาขึ้นของชุดสวิงชุดหลังได้เลยนี่ก็คือสวิงชุดนี้ นี่สวิงชุดนี้มีเป้าหมายถัดไป เมื่อวานขึ้นมาแตะที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วตอนนี้คือจ่อที่จะเบรกขึ้นไปต่อไปหาเป้าหมายถัดไปส่วนตัวมองแถวๆโซนนี้นะ สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดหนึ่งสอง เป็นเป้าหมายถัดไปของเขา อ่ะ สี่เจ็ดหนึ่งสอง สี่เจ็ดหนึ่งสอง อ่าเป็นเป้าหมายของของ เอช วัน ชุดนี้นะอ่าเป็นเป้าหมายของ เอช วัน แล้วก็น่าจะชุดนี้ด้วย สี่เจ็ดศูนย์สาม สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์สาม สี่เจ็ดศูนย์สี่ โดยประมาณ อ่าอันนี้คือ อ่าภาพของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะโดยโดยมี อ่ามุมมองก็คือ wave สามอันนี้คือการขึ้นของหนึ่งใช่ไหมย่อสองนะไอ wave สามถ้าเราขึ้นเรานับเป็นหนึ่ง extension เนี่ยไอ wave สามมันจะต้องสั้นกว่าหนึ่งถูกไหม อ่า wave สามจะต้องสั้นกว่าหนึ่งทีนี้เราเราก็วัดร้อยตรงนี้นะ อ่าไอ้ศูนย์ศูนย์ต้องอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเนาะ อ่าร้อยอยู่ข้างบนนี่ร้อยอยู่ข้างบนศูนย์อยู่ข้างล่าง แล้วก็ยกชุดนี้ขึ้นมา ที่ฐานสองเพื่อหาเพื่อหาเป้าขึ้นของ wave สามชุดนี้ wave สามในในมุมมองของ diagonal ชุดนี้มันขึ้นเมื่อวานมันแตะ หกสิบเอ็ดจุดแปด วันนี้คาดหวังว่าถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นแถวๆสัก เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่านี่ประมาณสัก สี่เจ็ดหนึ่งห้า สี่เจ็ดหนึ่งห้า ศูนย์ทมองแถวๆโซนนั้นนะ สี่เจ็ดหนึ่งห้า แนวหกแนว เจ็ดสิบแปดจุดหก แถวๆโซนนี้นะหรืออาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แถวๆนั้นแหละแถวๆสี่แถวๆสี่เจ็ดหนึ่งห้าอ่ะผมตีโซนไว้ สี่เจ็ดหนึ่งห้า อ่า สี่เจ็ดหนึ่งห้า สี่เจ็ดศูนย์สอง เป็นแนวต้านถัดไปนะทีนี้ในในมุมของ อ่าในภาพของ time frame สิบห้า นาทีคือมันไม่ยอมมันเนี่ยมันลงมายังไม่ถึงแนวครึ่งหนึ่งของเขียวยาวเขียวยาวเมื่อวานเลยแล้วก็เกิดการไปต่อทันทีเนี่ยอ๋ออ่าไม่ถึงไม่ถึงเนาะเนี่ย สี่หกห้าศูนย์อ่ะเป็นแนวรับเมื่อกี้ตอนที่มันลงมาเมื่อกี้เนาะไอ้ท่อนนี้เนี่ยมันลงมาจิ้ม oversold ก่อนเมื่อเช้านะ แล้วสุดท้ายมันก็ดีดกลับขึ้นไปเพราะนั้นตรงนี้ new high แน่ๆแต่ว่าพอ new high เสร็จเดี๋ยวเราจะเจออะไรฮะเราจะเจอ bearish div เนี่ยเราจะเจอ bearish div ประมาณนี้เพื่อเป็นการเด้งแล้วก็ย่อพักฐานของ wave สี่ต่ออีกขาหนึ่งประมาณนี้เพราะนั้นแนว แนวต้านวันนี้จาก time frame สิบห้า นาทีนี่ เมื่อวานนี่ สิบห้า นาทีต้นรอบอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ oversold ทั้งหมดก็คือ ขึ้นมาขึ้นมาหนึ่งขาเนาะย่อยกเราวัดเป็นซิกแซกขึ้นไปแล้วก็หัวสวิงชุดนี้ เดี๋ยวขอวัดซิกแซกขึ้นไปก่อน จากข้างล่างตรงนี้เนาะ วัดไป high ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดถึงแล้วแล้วก็สี่เจ็ดศูนย์ห้าเป็นเป้าหมายถัดไป แล้วก็หัวนี้ มีเป้าหมายอยู่ที่สี่เจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็หัวชุดหลังก็คือชุดที่มันเบรกคือเนื่องจากว่าไอ้ตรงหัวเนี่ยมันย่อหลุด low ซ้ายมือตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นการเบรกขึ้นไปท่อนนี้มันคือการเบรกหัวหัวสวิงซ้ายมือแล้วก็ใช้วิธีการวัด expansion ขึ้นมาเลย เนี่ยใช้วิธีการวัด expansion จากชุดนี้ขึ้นไปเลย แล้วมองหา target target ใกล้ๆใกล้สุดเลยก็คืออ่าสี่หกเก้าสองไกลๆก็คือ สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งสาม ทีนี้เราต้องหามุมในการ cluster ของราคาเนาะส่วนตัวนะอ่าผมขอใช้โซน สี่เจ็ดหนึ่งสาม กับ สี่เจ็ดศูนย์ห้า สี่เจ็ดศูนย์ห้า กับ สี่เจ็ดหนึ่งสาม มองเป็นแนวต้านของวันนี้เนาะ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ห้า สี่เจ็ดหนึ่งสาม เป็นแนวต้านของวันนี้ โดยถ้ามันวกกลับมา โดยถ้ามันวกกลับมา มันมีหัวเนี่ย ตอนนี้คือจอเบรกหัวซ้ายมือแล้วเห็นไหม จอเบรกหัวซ้ายมือแล้ว ใครที่มี buy มาตั้งแต่เมื่อเช้าตรงนี้นะ สี่ สี่หกหกศูนย์ ตรงนี้เนี่ย ก็ตอนนี้บวกมา สามสิบ เหรียญแล้ว มอง มองว่า มองว่าเบรกแหละเนี่ย หัวสวิงซ้ายเนี่ยเบรกแน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกปุ๊บ แล้วมันวกกลับมาเล่นต่ำกว่าโซนนี้ นี่เล่นต่ำกว่าโซนนี้ อ่า โซน high นี้คือ สี่หกเก้าศูนย์จุดแปดเจ็ด สี่หกเก้าศูนย์จุดแปดเจ็ด เล่นวกต่ำกว่า สี่หกเก้าศูนย์จุดแปดเจ็ด คือรอให้มันเบรกขึ้นไปก่อนนะ แล้วก็ถ้ามันวกกลับลงมาเราค่อย sell อ่า ขึ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเบรกแล้วนะ ตอนนี้คือเบรกไปแล้วนะ มันจะมีแนวรับ เออ ถ้ามันลงมาเนี่ย มันจะมีแนวรับก็ที่ สี่หกห้าศูนย์ นี่ เป็นแนวรับของวันนี้ สี่หกห้าศูนย์ ก็คือ key bullish ตรงนี้นะ ของ time frame หนึ่งชั่วโมง สี่หกห้าศูนย์ จนถึง สี่หกสี่สอง มองเป็นแนวรับของวันนี้ โดยราคาไม่ควรหลุดโลตรงนี้ สี่ อ่า ไฮนี้ไม่ควรหลุดโลที่ สี่ สี่หกสองสี่ อ่ะผมใช้ ผมใช้ ผมใช้ฐานมันเลยแล้วกันตรงนี้เนาะ สี่ เปิดราคาเปิดคือ สี่หกสองแปดจุดสองสาม สี่หกสองแปดจุดสองสาม นี่ ผมใช้ สี่หกสองแปดจุดสองสาม เป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่น อ่า ย่อบาย ข้าง ข้างล่าง สิบ สิบห้า สิบ เท่าไหร่ สิบสี่ เหรียญ เพราะฉะนั้นข้างบนก็เช่นเดียวกัน เราจะใช้แนว สิบสี่ เหรียญในการ stop loss เช่นเดียวกัน โดยที่ สี่เจ็ดหนึ่งสาม บวก สิบสี่ เหรียญก็จะเป็น สี่เจ็ดสองเจ็ด โดยประมาณนี้ สี่เจ็ดสองเจ็ด คือแนว stop loss โอเค แผนประมาณนี้ มองว่าเล่นต่ำ สี่หกเก้าศูนย์ หาจังหวะในการเซลลงมาเนาะ สัญญาณตอนนี้ก็มีโอกาสที่มันจะลงมาแล้ว มีโอกาสที่มันจะลงมาแล้วนะ โอเค กรอบประมาณนี้ฮะ รอบนี้ ก็หลักๆเราควรจะเล่นอะไร ก็ย่อ buy ที่แนวรับนั่นแหละ <laughs> เล่นย่อ buy ที่แนวรับเพื่อเล่นไปตามเทรนด์เนาะ เล่นไปตามเทรนด์ โอเค แผนประมาณนี้ฮะ ยังอยู่ในฝั่งของขาขึ้นที่แข็งแรงเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบ กลยุทธ์รอบกลางวันก็ยังย่อ buy ที่แนวรับนะเออย่อ buy ที่แนวรับ ถ้าจะ sell sell ได้ไหม sell ได้ แต่ต้อง sell ที่แนวต้าน และที่สำคัญต้องมีแนวต้องมี stop loss ที่ที่ชัดเจนนะ โอเค นี่ได้แล้วแผนวันนี้ ตรงนี้จะเป็นเป้า wave ห้านะ wave ห้า wave ห้า of สาม แล้วก็ให้เราเช็ค bearish divergence ส่วนตรงนี้ถ้าเล่นวกกลับมาเล่นต่ำกว่าคือรอให้มันขึ้นไปก่อนแหละ เล่นวกกลับมาต่ำกว่า สี่หกเก้าศูนย์จุดแปด ก็ เล่นเล่น sell ลงมา โดยมีแนวรับตรงนี้เป็นแนว key ตอนแรกเราเราเรามองว่ามันจะลงมาถึงแนว gap ใช่ไหมแต่ว่าน่าจะไม่ลงแล้วแหละ เป็นเป้าเป็นแนวรับตรงนี้นะ แนวรับ Key Bull เอช วัน แล้วก็อาจจะเช็ค เอช วัน Oversold อีกทีหนึ่งแถวๆโซนนี้ อ่า นี่ โอเค แผนรอบกลางวันวันนี้ได้แล้ว กลยุทธ์ย่อ buy ที่แนวรับฮะตามไอเดียที่ให้ไว้ตามนี้เลยฮะ โอเค ขอให้โชคดีครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับ